น้องสบายดี ตอนนี้ไปจะไปเฮ็ดเวียกพี่น้องแม่ซื้อของกินก่อนครับทีมงานพี่น้อง นี่แหละ ทางจะไปตลาดโลกอันนี้ก็ โหพี่น้องตอนเช้า เออ ทีมงานเฮากะซื้อของกินพี่น้อง วุ่นวายพี่น้องช่วงเช้านี่ก็
ยังเต้
ลงจากโรงงานพี่น้อง
ฮะเดี๋ยวยูทูบเลย
<laughs> ของกินอย่างหลากหลายพี่น้อง
เอาเอากันไหมเขาได้เขา
<laughs> ทีมงานเฮาเลยกะ <laughs> ไอ้เคียวเลย โอ้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศพี่น้องตอนเช้าๆ แล้วพี่น้องชีวิต
บอกกันได้แน่เนาะ
ชีวิต พนักงานพี่น้อง
เงินกินอะไร
พนักงานเงินเดือน เต้ก็ขึ้นรถ ไปตอนเช้าก็แบบนี้พี่น้องแต่ละมื้อ แต่บอล แต่เฮือเต้มาเนี่ยก็ประมาณเก้า เก้าลักหรือว่าเก้ากิโล ทีมงานเลยเนาะ มาทำงาน ทำการแต่ละมื้อพี่น้อง ใกล้จะฮอดเลยพี่น้องบอลเฮ็ดเวียก ถ้าต่ำก็เฮ็ดเวียกนับเต้พี่น้องอยู่เนี่ย ใกล้จะฮอดเลยพี่น้อง ตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง คนก็เริ่มไปเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้อง อยู่ทางลาวเนี่ยก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็เริ่มเขาเขาเวียกแล้วพี่น้อง
เอาเรียบร้อย
ตายไป ยังไม่หายไปด้วยกัน
อ่ะมันมีผู้หนึ่งเลยคนต่างประเทศ
เป็นตำรวจเก่า
มืดที่คนต่างประเทศนะ
เป็นตำรวจก็ยัง
เอารถมันบ่ติด
ดีบ้าบอกคนเต็มเลยเต็มอยู่
นี่ก็
มันแบบเกิดอุบัติเหตุกันนะ
นี่ก็จะใส่รักแล้วเนี่ยเนาะ
เศรษฐกิจ เขตเศรษฐกิจพิเศษสะหวันนะเขต
บอกว่าเราบริจอดเลยนะ
โซ โซโซนซี มันนี่ขึ้นผ้าทุกคน
เขานี่
เดี๋ยวเขต
มันจีเขานี่เด้ มันจีเขานี่ไปส่งคุณก็ปล่อยหัวเลยแหละ
เดี๋ยวพี่น้องบอลสถานที่มาทำงานครับ เต้ก็ คือมาต่อท่อ ทั้งลุมกับเฮ็ดเวียกไปพี่น้องทีมงานพี่น้องทีมงานเดียวกันประมาณซาวปลายพอละ เดินเดินท่อ ท่อดับเพลิง สูงเติบพี่น้อง <laughs> จากพื้นนี่ ไอ้กะโหด่าใหญ่ <laughs> อ่าใหญ่สุดเลยเนี่ยเรา เดินจับน็อตแล้วก็เดินท่อดึงท่อขึ้นมาแล้วก็ วางวางท่อ ในบ่อนทำงานพี่น้อง วันนี้ก็พักเที่ยงพี่น้องกินข้าววันนี้ ทีมงาน แม่นหมดพี่น้อง อันนี้ก็ตัดทำ พายบ่อยากโอต่อเด้อ นี่แหละพี่น้องมาทำงานของเต้เต้กัน ทีมงาน มาทุกบ้านทุก บ่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นบ่อนโรงอาหารพี่น้อง ทหารเฮาก็ โจ้ แกงมาผักพี่น้อง ตำมักลุง คนก็เกือบซาวกว่า อ๋อหมูหุงตำหุง สบายดีพี่น้องสบายดีเถื่อมันก็เลิกเวียกเลยพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงพี่น้องมาเสเมื่อพี่น้องพ้นแบบ ลงเลย เมื่อเนี่ยตกลัดทางเลยพ้น โอ้ แล้วเพิ่นเต้ๆก็เริ่มมีบ่อนสากอันนั้นสากรถไฟฟ้าพี่น้องแล้วก็มีเซเว่น มีเริ่มอัน บ่อนของ ซื้อเครื่อง ใกล้ๆพี่น้อง ว่าสิเมื่อพี่น้องเอ้ยฝนแต่ฝนทำหัวอยู่ ฝนกำลังกำลังเริ่มหยิบตกแล้วพี่น้องเอ้ย โทรใส่บ่ติดพี่น้องโทรใส่ โทรใส่โอนน้อยบ่ติด โทรใส่ก่อนบัตรหนึ่งพี่น้อง บัดก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยพี่น้อง จ๊ะเอ๋
สบายดีพี่น้อง
นี่ก็ลูกเนาะ
ลุงกับมื่อเอิญกับเมื่อปะแล้ว
ว่าดี
เออ
ลุงก็ได้
เมื่อป้าได้มือเนี่ย
เออ
ได้รถก็ได้เพิ่นได้รถแล้วเพิ่นก็เมื่อแล้ว
เออ
เห็นแล้วบ่รถเพิ่นน่ะเอ้ย
งามงาม
เออ
อยากได้อยู่ มีสิมีบุญวาสนาได้คือหมู่อยู่บ่
เออญาติบ่มีบุญวาสนา
ได้ได้ได้
ช่วงนี้มีแต่
มีแต่บุญวาสนา
<laughs> บุญซ้ำครับอย่าเกินบุญซ้ำซ้ำเติม <laughs> อืมเมื่อย
เขาหับประกันให้หับประกันมีหยังมันหานำโทรมาหากูเด้อกูสิโทรหาละโลดเลยเนี่ย
ออโต้ก็อาบน้ำไปน้องเลย ได้หยังกินในมื้อนี้
โอ้ยซื้อ เพิ่นเอาเงินให้ซื้ออันนี้เลย
อืม อืม
ซื้อปิ้งหมู
อืม
สามชุดพี่น้องชุดละชุดหนึ่ง
ล้างรถล้างรถ
เออล่างรถเพิ่นพี่น้องเลยเออ
เออล้างรถเออ ก่อนสิกลับก็
ลุงบ่เต้ซื้อ
อืม เต้ๆก็พุ่นแหละ
มื้ออื่นตอนเช้ากับ
อืม
เดินทางแล้วหมวกกันน็อกเพิ่นชื่อหาแสนปลายนะฮะ
อืม อืม
หมวกกันน็อกค่ะ โอ้ไปกันเถอะคือว่าอะไรกันยังซื้อแปดร้อยกันไล่เป็นเงินจุมือนี่แหละห้าแสนปลายคือเดียว หมวกกันน็อกสีนะฮะ หากบ่ค่อยได้ใส่ได้ซื้อตอนบ่ทันมี
นึ่งข้าว
อืมมีเงินเบิ่งสิซื้อเบิ่งหมวกกันน็อก
กันเพิ่น
คันพอมีพอซื้อแล้วผัดบ่ได้ค่อย
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วก็สิกินข้าว
เที่ยวไปเวียก
ได้ใส่
พี่น้อง
คู่มือเลย
ไกลบ่บ่อนเวียกกับเฮือน
เกือบอยู่เฮา กลับไปกลับมาตกอยู่ เกือบอยู่เฮาสามอาณาสี่สิบลัก
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันยังคนละบ้านน้อง
เออคนละบ้านเออ
คนละบ้าน
เดียว
น้องเดียว
ว่าแม่เพิ่นมาใส่เลือดน่ะเด้
อืมอืม
ลูก
แม่มาใส่เลือดมานอนเฮือนเฮาอะเด้ซะ
ลูกอ้ายลูกน้อง
พ่อเพิ่นเป็นอ้ายแม่จีดแล้วเป็นน้องพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่ามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในพู้นแล้วอย่างเมื่อเยี่ยมยาม
สิไปดำดำน้ำบ่ดำน้ำยิงปลาบ่
ยามไห้ยามหน้าพู้นแหละเมื่อดำไห้ดำนาหรือว่ายามเกี่ยวข้าวยามแล้วไห้แล้วหน้ากับบ่เมื่อเลยเนาะแต่เขาสิว่าเมื่อ แล้วเวียกกับมึงมาพี่น้องเขาว่า
เอาอ้วนลาคลิปคนแน่ขอชีนะกัน
เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พอคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบ๊าย
สบายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้า